ใกล้แล้วนะทุกคนวันเสาร์นี้นะคะ วันเด็กก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ตามมาดูนี่เลยนะคะ สินค้าวันเด็กนะคะตามเปิดมาทางนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำลูกค้าน่ารักมากๆเลยเป็นสินค้ายกโหลนะลูกค้าสีสันน่าใช้มาก ไม่ว่าจะซื้อไปแจกนะคะ หรือจับฉลากก็ได้เลยนะลูกค้า และยังไม่หมดลูกค้าจ๋ากระปุกออมสินนี่เลยกระปุกออมสินมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ กระปุกออมสินแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าใครที่จะซื้อไปแจกนะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ วันเด็กมีให้เลือกมากมายเลยนะลูกค้า นี่ มาถึงโซนของเล่นนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจ๋าเราไม่ว่าใครจะซื้อไปแจกนะคะ หรือซื้อไปจับฉลากวันเด็กนี่เลย ลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นแบบแผงนะคะ แล้วก็เป็นแบบชิ้นไม่ว่าจะเป็นรถปืนยิงนะคะรถถังต่างๆ นี่ลูกค้าเป็นไง ขุดแมคโครไปเลยนะคะ แบบนี้เป็นของแผงก็มีให้เลือกลูกค้าจ๋าเยอะมากๆ ดินน้ำมันของเล่นเด็กมีให้เลือกสรรมากมายลูกค้าชมรอบๆนี้ได้เลยนะคะ และในส่วนของเครื่องเขียนนะคะ ตัวนี้เลยน่ารักมากๆนะคะ เป็นยางลบนะคะ ลูกค้าแล้วก็สี มากมายหลากหลายเลยลูกค้าจ๋าเลือกสรรกันได้เลยน่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อไปบริจาคได้นะคะ ต้นทุนราคาค่อนข้างถูกเลยนะ ลูกค้าจ๋ากล่องดินสอก็มีนะคะ อุปกรณ์การเรียนกล่องดินสอนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากล่องเหล็กนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เทศกาลวันเด็กก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ที่จะไปซื้อสินค้าที่ไหนนะคะ ก็สามารถมาช็อปได้ที่โกดังขายส่งสินค้า Nopparat 20รังสิตนะคะเดี๋ยวพาไปชมส่วนที่ลูกค้าเลือกไว้และรอยิงส่งนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเขาเหมาซื้อเลือกไว้นะน่ารักมากๆเป็นกล่องดินสอนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนี่ด้านนี้เลยรอยิงอยู่นะคะ ของเล่นนี่ที่ลูกค้าเขาเลือกไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ของทางร้านเรานะคะ ถูกครบจบที่นพรัตน์เลยค่ะ บ๊ายบาย